มันทำเป็นแก๊งไง
อืม
คือเรื่องเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย เหมารถมาหาผมบอกซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อยเพราะว่าโดนกลัวโดนโกง
อืม อืม
ไม่ไว้ใจใครแล้วก็เลยไว้ใจผม
อืม อืม
ผมก็ไม่เป็น ผมก็ ไปซื้อที่ไหนผมก็ไปเดิน
ประมาณ
ใบ สองใบอ่ะ
อืม
สองใบก็เท่าไหร่อ่ะ90
สองใบ
90 กว่า
สองใบ 90
90 หวยคู่
เขาเรียกหวยคู่หวยกล่องหวย
แพง
อืม
เดี่ยว
หวยคู่สองใบ12 ล้านอ่ะที่นิยม
อื
ใช่ใช่
ม แล้วได้ซื้อไหม
ชาวผมก็โทรถามนี่ราคาเท่านี้นะครับชาวบ้านโอ้แพงไปต่อไม่ได้ลำบากเพราะว่า
อ่า อ๋อ แล้วทีนี้ไป
ท้าย พอดีพวกตำรวจมาเป็นพวกผมมาวันดีปีใหม่ผมพอดี
อืม
ผมก็เลยเอารถไปตามถึงบ้านเลย
อืม
ตามถึงบ้านก็ได้หวยมา
อืม
อ่ะงั้นพี่ก็มาหาผมที่บ้านเลย
อืม
พี่ชอบก็เลยเข้ามาหาผมที่บ้าน
อืม
อ้างว่าพี่หญิงชื่อหญิง
อืม
ได้เลยงั้นก็เลยตกลงก็นัดเจอพี่ชอบแล้วก็นัดพี่หญิงไปคุยกันแล้วก็นัดชาวบ้านตัวแทนไปเจอกัน
อืม อืม
นะครับ กติกาเขาคือว่าไม่ได้นะแต่ว่าวงเงินประมาณ
ปีนี้นะปีนี้นะ
10 กว่าล้าน
10 กว่าล้าน
ครับผม
เป็นจองหวยงวดของวันที่เท่าไหร่
งวด วัน2 กุมภาใช่ไหมน่า2 กุมภา
มันใช่วัน
2 กุมภา
ง วดเดือนกุมภา งวดเดือนกุมภาก็คือวันที่2
2 กุมภา
2 กุมภาจะได้หวย
ใช่
ก็คือ10 กว่าล้านอ่ะแล้วได้จริงไหม
ก็ได้แต่ได้เป็นกระปิดกระปอยมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย มากระจุกกระจิก
มันงวดนี้มันได้กุมภาแหละ
ก็หมดไป งวดนี้หนักเลย
อืม
อันนี้
เกือบ60 ล้านมั้ง
แรกแรกๆนี่โอนไปก่อน30ประมาณนะผมมันก็มีอีกสายหนึ่งติดต่อมา
อ่า
มีอีกสายหนึ่งติดต่อมา ธนโชติเนี่ย
อืม
ธนโชติกับป้าพรนะครับติดต่อผมมา
อืม อืม
ก็เลยไปหลงซื้อนี่อีก10 กว่าล้าน
สิบเท่าไหร่
12 หรือ 13อ่ะ
จำ 12 13 ล้านน่ะประมาณนั้น
12 ล้านอ่ะโอนไปแล้วแล้วได้หวยไหม
ไม่ได้สืบไปสืบมาเถียงด่าไปด่ากันมาปุ๊บกลายเป็น ไอ้สองคนนี้เจ้าเดียวกัน
อ๋อก็คือกลายเป็นโดนไปทั้งหมด
เอ้ยก็โอนไปอีก10 กว่าล้านมั้ง ที่ว่ามีหวยอะไร2,000 เล่ม211อะไรชื่อคนเนี้ย สั่งกับอีกคนนึงสั่งกับพี่หญิง
ดวงตาสัตว์ซื่อนี่คือกลุ่มไหน
กลุ่มนี้แหละมันกลุ่มเดียวกันหมดครับ
อ๋อ
กลายเป็นกลุ่มเดียวกันหมด แล้ว
ให้โอนเงินเข้าบัญชีนี้บัญชีนี้เพราะว่าความ
แล้วเงินทั้งหมดที่พี่เอาไปจ่ายเขาอ่ะมันเป็นเงินของใคร
เงินชาวบ้าน
เงินชาวบ้าน
เนี่ยคนนี้อยู่ๆก็มาไกลเกลี่ยผมเนี่ยแล้วโอนตังผม1.6 ล้าน
อืม
ร้านไม่ต้องไปแจ้งความหรอกอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เขาอ้างอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ได้ซื้อหวยกับคุณปรมีเหมือนกันลงทุนไปเพื่อที่จะขอโควต้าอย่างอาจารย์ลง 20,000 เล่มคนละ 20,000 เล่ม แต่นี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมกำลังอยากนั่นตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีอย่างนั้นจริงๆอ่ะน่าเชื่อถือเพราะคุณต้องการเคลียร์คน
16 เม
เดี๋ยว
นา 16 เมษา16
ดูก่อน
นี่เนี่ยที่ผมโอน
พฤษภา
อย่างแป๊บเดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะโทร
ตัง ดวงตาสัตว์ซื่อ ศรีประภัยเมฆรักเสรี การชัยทองรักนะ ธนโชติหวานทองเนี่ยโอนเข้าพวกนี้ตามที่พี่ชอบบอกนะ พี่ชอบ
สอง โอนเข้าไปประมาณวันที่4ที่5กุมภาพันธ์เนี่ย ที่เกิดปัญหานั่นแหละ ของจะต้องมาวันที่
ก่อนวันที่16
ใช่นั่นก็มากระปิดกระปอยมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอย
งวดเดียวที่ได้นี่ก็คืองวดวันที่1 กุมภาถูกไหม
มีหลายบัญชี
อ๋องั้นพี่ต้องไปไล่
อะไรนะฮะ
งวดเดียวที่ได้ก็คืองวดวันที่1 กุมภา
มาให้หมดเลยนะ ทุกแบงค์เลยนะ
ใช่ใช่งวด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปแต่เช้าเพราะว่าว้าวถึงได้ของมา
โอนเงินช่วงเดือนมกราไง
พอได้เนี่ยพอได้ของมาเสร็จปุ๊บขานี้มาอีก
ดูเป็นพรีเซนเตอร์ขายหวยไปเลยเนี่ย
อืม
งวดเดียวโดนเลย
โอ้จะไม่โดนโกงนี่
ดังเลยงวดเดียวดังเลย
งวดเดียวดังเลย
สบาย
ไม่ผมตอนชาวบ้านมาขอมาผมใหม่ผมก็เข้าไปหาแก
อืมอืม
ผมก็โทรหาเข้ามาเขา
ใช่ไหม
พวกไอ้พี่
เดี๋ยวกำลังจะ
ตลกอ่ะ
อยู่แล้วเดี๋ยวโทรกลับ
เป็นตลกมาซื้อด้วย
จะเราก็ซื้อเลย
โดนไปเยอะไหม
ว่า ดอกเบี้ยก็ไม่ได้จ่ายเราก็จ่าย
อืม
เราก็สำรองจ่ายชาวบ้านที่เดือดร้อนเยอะไงเป็น
สำรอง ครับ
มันมีเงื่อนไขอยู่
อ๋อเราก็ต้องไปจ่ายแทนคนที่ซื้อใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ก็ไม่หมดใช่ไหมฮะ
อ่า
ช่วยไม่หมดใช่ไหมจ่ายให้ไม่หมดใช่ไหมฮะเพราะมันเยอะอ่ะใช่ไหมฮะ
จ่ายให้หมด มัน
สำรองช่วยไปหรือไงฮะเป็นเงินช่วยสำรองหรือไงฮะ
ไม่ในนั้นก็มีเงินผมบ้าง
อ๋อครับ
แต่ยอด
ต้องแบกรับด้วย
ตอนนี้เหลือ10 ล้าน
ถูกไหมพี่ต้องแบกเขานี่คือใครคุณบารมีนี่เหรอ
คุณปรมีนั่นแหละเขาก็ให้ของมาบ้างให้เงินมาบ้างมีการทวงถามกันอะไรกันก็ให้มาอะไรมาเงี้ยแต่นั้นมันจบไปแล้วเราไม่
อืม อืม
ครับ
พูดถึงใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ยอด
อืม ครับ
ประโยชน์เนี่ย ดอกเบี้ยคุณก็ไม่จ่าย
ครับ
พี่แต่ทุกวันนี้ยังติดต่อได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
ต่อเมื่อกี้ก็ว่าไม่ให้ผมแจ้งความเมื่อกี้ว่า
อ๋อเหรอ ก็คือผัดไปผัดมาอ๋อพี่ยังไม่ได้แจ้งความใช่ไหม
ทุกวันเนี่ย
เขารู้ยังครับว่ามาทนายรณรงค์
อืม
รู้
รู้
แล้วเพราะว่าเราก็พยายามพูดตรงๆเราก็อยากได้ตังค์คืน
รู้บอก เต้าเขาอะ
ครับ
อย่างปารมีลูกเต้าเขาเป็นสารวัตรหมดอะ
อืม
พันตำรวจโทเป็นตม.อยู่ที่
อืม รอ
ตมที่สงขลาเนี่ยนะ
สงขลา
อ๋อ
ใช่ไหมมีลูกชายสองคนคนหนึ่งเป็นด็อกเตอร์
อีกคนเป็นด็อกเตอร์
อืม
เนี่ยเราก็บอกมาเคลียร์ทรัพย์สิน
ตัวเขาอายุประมาณเท่าไหร่ฮะคุณหญิงเนี่ย
ประมาณปี
โทรมาว่าจะเคลียร์นั่นน่ะ
แล้วเอาอย่างยังโทรมาเคลียร์อยู่เลยเหรอครับ
บอกว่าวันนี้จะเคลียร์
เหรอ
แม่งวันนี้ทุกทีอ่ะวันนี้ทุกวัน้
โอ
มันวันนี้มา4 เดือนแล้วไง
โหจะไปหาที่ไหน11
อีกเรื่องนึงมันกลายเป็นเนี่ย
สิบกว่าล้าน
คือคนเราเนี่ยมีเจตที่ให้ผมมาร่วมหลอกเขาอะไรมาอยู่ในเครือข่ายซึ่งผมรับไม่ได้
อืม
คือเขานัดชาวบ้านวันนี้เคลียร์เราก็บอกชาวบ้านวันนี้เคลียร์ทุกคนมานั่ง
ครับ ครับ
รอเสร็จแม่งปิดมือถือหายอ่ะชาวบ้านก็โอ้ใครรับหน้าผมคนตาย
เราเลย <laughs> พี่สมรักตาย
โอ้
คือยอดณวันนี้เหลือ11,700,000เหรอ
ใช่ นี่บางเคสก็คนไหนที่หนักๆมากเราก็ต้องได้ยืมตังค์ลูกสาวมาเคลียร์ ล้านกว่าบาท
นี่ดีนะ
เงินมัน11 ล้านกว่านะพี่ให้50,000เหรอ ฮะ พี่ทำไมให้50,000นะพี่
เดี๋ยวคอยอะไรนะ
แล้วเงินผมพวกผมไปไหนเงินชาวบ้านไปไหน
ไม่เดี๋ยวน้องยังไม่ออกแต่นี่พี่หาคนอื่นให้ก่อน ให้น้องได้ไปแก้ไขปัญหาก่อน
แล้ววันไหนจะเคลียร์เนี่ย
อะไรนะ
วันไหนจะเคลียร์11 ล้านเนี่ยเงินชาวบ้านนะ
ก็ทีเดียวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวให้พี่ที่นั้นก่อน
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะให้คำตอบ
ไม่ใช่วันไหนจะเคลียร์พี่พูดมาเจ้านายคือพี่คือใคร
ค่ะ
ตอนนี้ผมไปแจ้งความแล้วนะ ฮัลโหล
เดี๋ยวคอยก่อนนะ
ไม่ใช่พี่บอกเจ้านายพี่เลยงั้นผมแจ้งความแล้ว มันรอไม่ไหวมัน4 เดือนกว่าแล้วพี่ ลูกชาย
ไม่มีคำตอบ
11 ล้านให้50,000 บาท
ให้ความ
มันได้วันไหนพี่ระบุมาเลย
ชั่วโมงก็เดี๋ยวพี่จะให้คำตอบที่ชัดเจนนะ
คนเขาร้องไห้กันเต็มหมดพี่ไม่สงสารเลยพี่
เมื่อกี้พี่บอกสักชั่วโมงเดี๋ยวพี่จัดการให้
วันไหน
ไม่ได้บอกว่าเอาไม่ต้องเลื่อนอยู่หลายๆรอบ
วันไหนพี่เอามาเลยผมจะจ่ายแล้วมัน4
เนี่ย
เดือนกว่าวันไหนพี่
ใช่ บอกว่าอีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวพี่จะโทรบอกพี่ก็บอกเมื่อกี้อ่ะ
อี ก1 ชั่วโมงพี่โทรบอกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่โทรหา
ว่าจะเคลียร์วันไหนใช่ไหม11 ล้านนะพี่
ค่ะค่ะค่ะ เข้าใจเข้าใจอยู่
11,750,000นะพี่
อ่า
ฮัลโหล
ค่ะค่ะได้ยินอยู่
11 ล้านพี่เคลียร์กับเจ้านายพี่เลยชาวบ้านเขาเดือดร้อนหนักพี่
เดี๋ยวสักชั่วโมง ค่ะค่ะ
เอาเงินชาวบ้านไปหมดเลยไม่กลัวบาปกรรมเลยพี่
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
พี่ต้องเข้าใจมัน4 เดือนแล้วนะ
อ่า
มัน4 เดือนแล้วพี่คนเขาเดือดร้อนหนักอ่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวชั่วโมงนะเดี๋ยวพี่โทรหาค่ะ
อีกชั่วโมงหนึ่งนะพี่นะสรุปกับเจ้านายพี่เลยเจ้านายพี่คือใครทำไมใจดำจัง ฮะ ฮัลโหล
ค่ะค่ะ
ขอเบอร์ก็ได้ผมจะไปกราบเจ้านายพี่เอาเงินมาคืนชาวบ้านเนี่ยพี่
เอาเดี๋ยวพี่โทรหานะ
อีกชั่วโมงหนึ่งนะผมให้เวลาอีกชั่วโมงหนึ่งโทรมาติดต่อผมนะให้ผมแจ้งความนะ ฮัลโหล
ว่างว่าง
ขณะนี้อยู่สำนักงาน
ฮัลโหล
ว่าง
กฎหมาย
ยัง
ครับ
เดี๋ยวสักชั่วโมงเดี๋ยวพี่โทรนะเดี๋ยวพี่โทรกลับ
ได้ผมรอ
ค่ะ
สมรักษ์คำสิงห์กำลังออกสื่ออยู่
เรื่องลอตเตอรี่ครับก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านมาขอร้องให้เป็นตัวแทน ซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อยนะครับกลัวคนโกง มาแล้วหนักกว่าเดิมอีกเขาโกงไม่สบาย นะครับก็ ชาวบ้านก็โอนตังเข้าผม แล้วก็ผมก็พาชาวบ้านไปรู้จักชาวบ้านก็ให้ผมโอนต่อเนี่ยฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ไม่ครบได้เงินยังไม่ครบนี่มัน4 เดือนแล้วนะครับก็ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนหนักนะครับบางเจ้าก็200,000 300,000 500,000 600,000แล้วแต่กำลังคนแต่ว่า เขาไม่ได้ทำมาหากินมา4 เดือนแล้วไง แทนที่เขาจะซื้อมา ลงทุน100,000ลงทุน200,000ก็ไปขายลอตเตอรี่อาชีพเขา
ยอดรวมที่พี่สมรักโอนให้กับกลุ่มเนี้ยมันทั้งหมดประมาณกี่สิบล้าน
นะครับ ประมาณ50-60 ล้านนะครับแต่ว่าสรุปง่ายๆผมโอนกลุ่มเนี้ย ก็ประมาณสัก50-60 ล้านนะครับแต่ว่า ตีเป็นของก็ประมาณ40 ล้านนะครับได้ของครบแล้ว40ยังขาดอีก20 ล้าน
20 ล้านที่เป็นเงินพี่คนเดียวไหม
เงินชาวบ้านฮะ แล้วก็เงินชาวบ้านด้วยแล้วเงินผมส่วนตัวก็ประมาณสัก2 ล้านกว่าผมก็ที่สำรองจ่ายคืนชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้
ชาวบ้านเขาไม่ได้หวยแล้วเขาค้างอยู่กับทางพี่ต้อง20
นะครับ
ล้านเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ
ก็เขาก็มาโทรมาร้องห่มร้องไห้กับผมเนี่ยพี่บาสช่วยตามเงินให้ได้ช่วยตามเงินให้ได้อย่างเงี้ยฮะ
เป็นชาวบ้านในจังหวัดไหน
สุรินทร์ก็มีชลบุรีก็มีอุบลก็มีฮะใต้ก็มีนครศรีธรรมราชก็มีโค้ชทีมชาติก็มี
โค้ชทีมชาติก็โดน
นักกีฬาก็มี ใช่ใช่ใช่ครับก็มีครับหลายกลุ่มนะครับนักกีฬาก็มาซื้อกับผมด้วย
อันนี้พี่เอามาลักไปขายเขาแค่งวดแรกพี่ก็โดนเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่โดนงวดที่สอง
งวดสอง
ครับ งวดสองนี่โดนงวดสองงวดแรกได้ งวดสองโดนครับ
งวดแรกมัน10 ล้าน งวดแรกมันแค่10 ล้าน
ที่บ้าน
งวดสองนี่มัน40เกือบ50 ล้าน
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ผมก็ โทรบี้เขาทุกวันนะฮะตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดก็11,750,000นะครับ เขาอ้างว่าผู้ใหญ่เราก็อยากรู้ว่าผู้ใหญ่กลุ่มเนี้ยครับ อ้างว่าผู้ใหญ่นะครับยังไม่จ่ายผู้ใหญ่เอาเงินไปค้ำลอตเตอรี่อยู่ ผู้ใหญ่กำลังทำงานใหญ่อยู่ผมไม่รู้ว่าคุณจะทำงานใหญ่เป็นหมื่นล้านพันล้านก็ช่างแต่เอาเงินชาวบ้านมาเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อน ถูกไหมฮะ คุณจะเอาเงินชาวบ้านไปทำงานใหญ่ก็เรื่องของคุณแต่ว่ามัน4 เดือนแล้วชาวบ้านเงิน200,000 300,000เนี่ย ชาวบ้านเขาเดือดร้อนหนักมากนะครับถ้าผู้ใหญ่ผมถามอยู่ว่าผู้ใหญ่คุณคือใครมันไม่บอก
พี่จะฝากบอกอะไรถึงคนที่เอาตังค์ชาวบ้านผ่านพี่สมรักไปแล้วยังเหลือต้อง20 กว่าล้านไหม
ผมไม่ผมอยาก บอกพวกเนี้ยพวกที่ ชอบโกงชาวบ้านครับ คือคุณเอาเงินเก็บเงินชาวบ้านไปหมุนทำลอตเตอรี่ผมเพิ่งเข้ามาผมรู้จักระบบไงต้องเอาเงินไปค้ำประกันที่กองฉลากอย่างนั้นอย่างนี้คือการเอาเงินชาวบ้านมาหมุนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับผม มันทำบาปอ่ะบาปมากชาวบ้านเขาเนี่ย เงินสมมติว่าเจ้านี้ซื้อลอตเตอรี่มา100,000เขาเอาไปขายถูกไหมขายได้กำไรไปปั๊บเนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้แต่คุณเอาเงินเขามาแช่4 เดือนน่ะตายเลย <laughs> ชาวบ้านตายเลย คือเขาก็ทำมาหากินไม่ได้ มันลำบากกันไม่มีอาชีพอ่ะในช่วงนี้ด้วยโควิดด้วยเนาะนะครับทางที่ดีผมว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยคือว่าใจดำมาก เจ้านายกำลังทำงานใหญ่อยู่เจ้านายกำลังทำงานใหญ่ใจดำมากผมก็ถามว่าเจ้านายคุณคือใคร เอาเบอร์มาบอกชื่อมาผมจะไปกราบ ขอเอาเงินชาวบ้านคืนมาเหอะนะครับมันเดือดร้อนหนักนะครับผม
แล้วล่าสุดเห็นบอกว่ามีการติดต่อเข้ามาใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นะ
ติดต่อทุกวัน
เขาเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาว่ายังไงบ้าง
เมื่อสักครู่นี้ที่จะขอให้ 50,000ไง
เมื่อกี้ก็โทรมา บอกว่า คือจริงๆแล้ว 11 โมงเช้า ก็โทรมานะบอกว่าอย่าไปแจ้งความเลยไม่ต้องไปหาทนายหรอกสงสัยได้ยินทนายรณรงค์ก็กลัวแล้วมั้ง
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> ไม่ต้องวันนี้จะเคลียร์ให้ค่ะน้องคือจะเช้าเลยนะครับผม เราก็ไม่เชื่อเพราะโดนทุกวันไง
อืม
โดนทุกวัน แล้วก็เมื่อกี้ก็ โทรมาบอกว่า กำลังหาให้50,000 บาท
อืม
นะครับ 50,000 บาทจาก 11,750,000
อืม
จะจ่ายแค่ 50,000 เนี่ย มันไม่ยุติธรรมอ่ะนะครับ
ครับ
ไม่ยุติธรรมนะครับ ก็ ไม่ได้พูดยังไง เราก็ด่าคนไม่เป็นด้วย
อืม
จะไป เตะไปต่อยก็คนแก่ทั้งนั้นเลยผู้หญิง
อืม
นะครับผม
ถ้าต่อยก็ตายเลยนะเนี่ย
<laughs> จะเอาจับเข้าคุกก็ผมว่า สงสารอ่ะ แล้วลูกเขาก็อาชีพดีทั้งนั้นนะเหลือเชื่อผมยังบอกว่าผมก็ขู่ผมก็บอกเขาว่า คุณโดนจับไปคุณทำอย่างเงี้ยไม่กลัวลูก ลูกก็มีหน้ามีตาหมดทำงานใหญ่โตหมดนะครับลูก ไม่กลัวลูก
คนเล็กเป็นด็อกเตอร์
อายบ้างเหรอลูกก็เป็นถึงนายตำรวจนะครับ ลูกก็เป็นถึงนายตำรวจอีกคนก็เป็นด็อกเตอร์เราก็รู้หมดเนี่ย เราก็รู้หมดนะครับ อย่างผมว่าทำอย่างอีกคนนึงก็ อย่างอาจารย์เก่าใช่ไหมนะครับ
ใช่
อืม
ไม่รู้จะว่าไงครับเอาไปคืนชาวบ้านเถอะ ทนายตามกี่วันได้3 วันได้ไหม
อืมเดี๋ยวต้องวางแผนก่อน
วางแผนด่วนเลย
ต้องวางแผนก่อน
คดีอื่นอย่าเพิ่งมานะครับตอนนี้ให้ทนายวางแผนก่อน เพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนหนัก <laughs> ครับผม
เรียนให้ช่วยเหลือในเรื่องของการถูกหลอกให้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยจะดำเนินการช่วยเหลือยังไงฮะ
อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบก่อนว่าคนที่รับโอนเงินไปที่เขาอ้างว่าเขามีสลากในโควต้าเนี่ยกองสลากได้ให้โควต้าเขาหรือเปล่าถ้าไม่ให้เนี่ยเราก็ดำเนินคดีฐานฉ้อโกงกับคณะบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทั้งคนที่เป็นเจ้าของบัญชีและคนที่ติดต่อกับคุณสมรักษ์โดยตรง